ไปแล้วฮะ
พวกมาแล้ว <laughs>
โทรศัพท์มันบัง แก
โทรศัพท์ใครพี่
ยกขึ้นมานะเวลากดอัพ
เนี่ยนะ
ใส่
นี่นะโอเค แป๊บนึงนะฮะ
ไปเลยไปเลย
มีใครดูไหม
กล้อง
พอมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอรอแป๊บนึงนะฮะ คอมเมนต์มาเลยครับ ใครได้ยินเสียงแล้วคอมเมนต์มาเลยครับ อุ้ยได้อยู่เนาะ อุ้ยของผมมันค้างไปแล้วอะนะคู่นึงครับเรากำลัง เขาเรียกว่าไงนะทำแบบใหม่นะครับ มันคืออะไรไม่รู้แหละแต่มันดีขึ้นนะฮะ นะครับ มีช่วยกันหลายคนมากเลย นะ โอเคเดี๋ยวพระเอกของเราในวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ณัฐ ณววีนะครับ น่าจะอ่านถูกนะครับสวัสดีนะครับ นี่ผมก็จะดูโทรศัพท์ไปด้วยนะครับของผม สักขอเช็คเสียงเช็คอะไรสักนิดหนึ่งฮะถ้าใครได้ยินก็ กดไลค์กดอะไรให้ผมหน่อยนะฮะ สักนิดหนึ่ง เพื่อเป็นการเช็คเสียงผมก็จะพยายามเช็คเสียงของตัวเองนะฮะ ผมได้ยินแล้วฮะของตัวเอง สักครู่หนึ่งนะฮะวันนี้รองเท้ามาใหม่นะฮะไม่ได้มีแค่ อะไรเนี่ยไม่ได้มีแค่มักนะฮะไม่ได้มีแค่มักมี หลายรุ่นเลย นะครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับใครที่กำลังสนใจในรุ่นนี้นะครับณตอนนี้บอกเลยว่า เซอร์ไพรส์มาก Mach 4เนี่ย Mach 4เนี่ย ตัวนี้เซอร์ไพรส์แบบ เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับเซอร์ไพรส์จริงๆ อย่าเพิ่งหนีกันไปนะครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้วครับเดี๋ยวกดไลค์เดี๋ยวเช็คเสียงแล้วก็ ทีมงานทั้งหมด เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลุยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเทียบกับรุ่นอื่นๆด้วยพวก Carbon X Clifton แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ ทุกๆตัวนะครับ Rincon โอเค ต้องเอาอันนี้มาตั้งด้วยเนาะสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ กี่โมงแล้ว โอเคล่วงเลยครับสวัสดีครับทุกท่านเป็นทางการนะครับไม่ได้ไลฟ์ มาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีอีเวนต์เยอะมากของร้านเรานะครับทั้งพี่ยงแล้วก็หลายๆส่วนนะครับก็เลย แบ่งกันไปทำแต่ละจุดนะครับอ่ะ ในตอนนี้เวลานี้วันนี้ครับเปิดตัวคือเปิดตัวมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าพร้อมจำหน่ายในวันนี้นะครับสามารถจำหน่ายพร้อมกัน ใช้คำว่าทุกร้านนะครับจำหน่ายพร้อมกัน วันนี้1 มีนานะครับ ตัวนี้นี่ที่อยู่ตรงหน้านะครับความจริงแล้วมัน launch หลายหลายตัวนะครับคือเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าสีใหม่แต่ว่าตัวที่เป็นใหม่ที่สุดนะครับเป็น New Arrival ก็คือ Hoka นะครับ Mach 4 ซึ่งแตกต่างไปจากเดิมอย่างมากผมบอกเลยว่ามันดูแบบดูดีขึ้นมากเลยนะครับ ดูดีขึ้นมากดูเผินๆนะดูเผินๆมันจะเหมือน Carbon X เห็นไหมเนี่ย Carbon X อยู่นี่นะครับเนี่ยหน้าตามันใกล้เคียงกันมากนะครับ เรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆเลย นะแล้วดู Mach 3ครับนี่คือ Mach 3นะ ยังอยู่ไหมสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่มันเห็นไหมอย่างนี้มันจะเห็นไหมท่านส้ม โอเคมีใครดูไหมครับอ่ะ Mach นะครับ Mach เนี่ยตัวนี้ ผมลองแล้วนะครับมันดูดีมากมันดูดีจากเดิมมากเลยนะครับ เล่าไปถึง Mach ตัวเก่าก่อนคือแบบบีบมากแล้วก็แบบเป็นรองเท้าที่แข็งมากนะครับกระด้างมากนะครับแล้วก็ ตัว upper อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะแข็งทีนี้กลับมาที่ Mach 4นะครับ Mach 4ตัวนี้นะ upper เนี่ย คืออย่างนิ่มนะอย่างนิ่มใส่สบายมากนะครับเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ คือพื้นก็หนาขึ้น นะพื้นก็หนาขึ้นนะพื้นแบบ เป็นโฟมโปรไฟล์นะแล้วก็นุ่มมากนะครับใส่แล้วนุ่มมากแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแบบ ชิลอ่ะ คือนุ่มแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ย มันจะลุยอ่ะนะครับมันจะลุยมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่จ็อกกิ้งนะฮะมันเป็นแบบ running เลยนะฮะเป็นรองเท้า running เลยนะอ้าวพัฒนาอะไรอีก Mach 4 กับ Mach 3 Mach 4 นะครับ Pull Tab ครับนี่ ตอนนี้นะครับ ทุกใช้คำว่าไงเรียกว่าทุกรุ่นของแทบจะทุกรุ่นของ Hoka นะครับ Hoka เนี่ย ด้านนี้ไม่ได้ ทุกรุ่นของ Hoka เนี่ยจะเปลี่ยน Pull Tab นะครับตรงนี้ เป็นแบบใหม่แบบนี้หมดเลยนอกจาก Rincon ในตอนนี้นะครับที่ยังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะนอกจาก Rincon นี่ Carbon X ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม นะ Clifton อะไรหมดทุกอย่าง Clifton 8 Clifton อะไรเป็นแบบนี้หมดนะครับ Mach ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ นุ่มมาก upper เป็น mesh นะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยเป็นแบบ บุฟองน้ำนะครับ ซึ่งนิ่มมากใส่แล้วก็สบายมาก ใส่สบายมากๆนะครับนะต่างไปจากเดิมอย่างมาก ต่างไปจากเดิมอะไรอีก อะไรที่เปลี่ยนอีกนะครับ เชือกครับ เชือกนะ มันอาจจะดูลำบากหน่อยนะ เชือกเปลี่ยนนะครับ เชือกดูหรูหราขึ้นนะครับ เป็นเหมือน Carbon X เลย เป็นเหมือน Carbon X เลยนะครับ แต่ตัวนี้ สิ่งที่ลดทอนลงมาจาก Carbon X ก็คือไม่มีแผ่นคาร์บอนนั่นแหละนะ เอาแบบอธิบายแบบง่ายๆ ไม่ต้องเจาะลึกมากนะครับ ลิ้นไม่เหมือนกัน ลิ้นไม่เหมือนกันนะครับ มันจะดูยากนิดนึงนะ ลิ้นมันต่างกันนะครับ โอ้ มีคนด้วย ใครครับเนี่ย แฟมแคปคืออะไรครับ โทษทีครับ แจ็คแฟมแคปโทษที
เฟรม เฟรมแคบเฟรมแคบ
อ๋อ เฟรมแคบไปนะครับ อ๋อ โทษครับ สวัสดีนะครับ โอ้ ขออภัยนะฮะ เดี๋ยวผมพยายาม เดี๋ยวผมแก้ให้นะฮะ เดี๋ยว manual ถอยนะครับ โอ้ สักครู่หนึ่งฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะ มันแคบไปฮะ ทางออกนะฮะ ทางออก แคบไปก็ทางออกนะฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะ กว้างขึ้น ต้องกว้างขึ้นแล้วแหละ ครับ กว้างขึ้นหน่อยนึง โอเค แล้วก็พอพูดถึงน้ำหนักนะครับ น้ำหนักมันแล้วแต่ไซส์นะ เพราะว่าผมบอก แต่ผมเอาเป็นพูดให้เข้าใจง่ายๆ Clifton เอ้ยไม่ใช่ Clifton อู้ Mach 4 นะ เบา เบาเลยฮะ เบามาก เบาแบบ เบาสบายมากนะครับนะ ใส่สบายมากนะ ถ้าเทียบกับ Carbon X นะ ก็จะรู้สึกได้นะครับ อันนี้คือไซส์เดียวกันนะครับ นี่ไซส์ผมนะครับ ไซส์ 11 นะครับ ผมหยิบไซส์ 11 มาครับ นอกจากตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ ไซส์ 11 เท่ากันนะครับ ตัวนี้เบามากนะครับ เบามากนะ ซึ่ง ทำไมเบาแล้วเป็นยังไง ทำให้มันใส่สบายครับ ใส่สบายมากๆนะ ค่อยๆ สามารถวิ่งได้ ดูพื้นนิดนึง พื้นเนี่ย ยังเป็นจุดที่ผม รู้สึกว่า เสียดายแล้วกันเนาะ ใช้คำว่าเสียดายแล้วกันนะครับ สามารถเดินได้เลยนะฮะ <laughs> พื้นเนี่ยยังเป็นจุดที่ผมเสียดายนะครับ เขาทำแบบ Mach 3 นี่เห็นไหม นี่คือ Mach 3 นะครับ นี่ Mach 4 นะครับ นะ พื้นเนี่ย พื้น เหมือนกันคือยังไง คือหน้าตาพื้นต่างกันแต่คอนเซปต์เดียวกันคือมันใช้ Rubberized ไปเลยนะครับ คือไม่มี outsole นะครับนะ ไม่มีตัวแผ่นยางรอง แผ่นยางรองยังไง อ้าวงง ผมก็งงนะฮะ นี่แผ่นยางรองแบบเห็นไหมเนี่ย มันจะมีแผ่นรองนะครับ มันจะมีแผ่นรองอย่างนี้นี่นะครับนะในรุ่นทั้ง Clifton 7 แล้วก็ Rincon นะครับนะมันจะมีนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่มีนะครับนะซึ่ง ก็พอได้นะครับ ถือว่า เป็นเหมือนกับตัว Carbon X ซึ่ง อธิบายยังไง หากคุณมี Carbon X นะครับ แล้วไม่อยากใส่มันทุกวันนะครับนะตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ ในการวิ่งแบบเริ่มต้น นะครับ ไม่ต้องเริ่มต้นวิ่งก็ได้นะ แต่คนที่ไม่รู้ว่าจะซื้อรองเท้าอะไรนะครับนะ Mach เป็นตัวที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะ Mach 4นะครับนะจี้จุดไปที่ Mach 4เลยนะครับนะ เป็นตัวที่น่าสนใจ มากๆนะ ใส่ซ้อมเขาใช้คำว่าอะไรนะ Speed Trainer ใช่ไหม ใช้ซ้อมนะครับทำความเร็ววันที่ซ้อมด้วยการทำความเร็ว แต่ไม่อยากจะไปถึงตัวคาร์บอนหรือว่าใช้ long run หรือว่าใช้ long run นะครับ ค่อนข้างโอเคเลยดีมาก เพราะว่าเบามากแล้วก็นุ่มมากนะครับนะเรารู้สึกได้เลยนะครับว่า มันเป็นตรงกลาง ผมคิดไปเองว่าไม่รู้นะ มันเป็นตรงกลางระหว่าง Rincon กับ Clifton 7นะครับ แต่ว่ามันจะ push ตัวเองอ่ะขึ้นไปสู่ ตัว Carbon X นะครับนะ ถ้าเป็นตีเป็นสามเหลี่ยมนะครับนะ Clifton Rincon Mach อยู่ตรงกลางแล้วก็มันจะ push ขึ้นไปนะครับ Carbon X อยู่ด้านบนนะครับนะมันจะ push ขึ้นกว่านิดนึงนะครับ มันเหมือนกับ แต่มันไม่ firm เท่า Rincon นะ มันไม่รู้สึกว่าแบบ firm เท่าอ่ะ แต่ว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ค่อนข้างดีมากนะ ถือว่าผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ Mach 4ในตลาดรอบนี้นะครับนะ แบบ ใครที่ไม่ชอบพูดกันตรงๆ มันมีคนเยอะที่ไม่ชอบ Carbon X นะครับใช่ไหมมีคนที่ไม่ชอบ Carbon X เยอะนะครับ เนื่องจากอะไรก็แล้วแต่พื้นแข็งหรือว่า upper ดูแบบ งั้นๆอะไรแบบนี้นะครับ Mach 4นะครับ เหมือนแก้จุดบางอย่าง ที่แตกต่างออกไปนะครับนะ ใส่ซ้อมก็ดีนะครับ ใส่แข่งก็ทำได้เนาะ โอเค ทีนี้ราคาครับ ราคา 5,490 นะต้องถูกแล้วล่ะครับ ราคานะครับ 5,490 บาท นะครับเนาะ
น้ำหนัก 9 US เท่าไหร่ครับ
น้ำหนัก 9 US ตัวที่ 11 อะไรพี่
น้ำหนักสำหรับอันนี้มันจะเป็น
นี่
สำหรับไซส์9
อ๋อ โอเค นี่ครับ น้ำหนัก มา น้ำหนักนะครับตอนนี้นะครับ HOKA นะครับใส่ทุกอย่างนะครับ spring volume weight ไว้ในหน้ารองเท้าแล้วนะครับ Mach 4 ผู้ชายเล็กสุดกี่ US ครับ8 US ครับใช่ไหมใช่สิ8 US นะครับ8 US เท่ากับ26เซนติเมตรหรือ41 EU นะครับหรือ41 EU นะครับ Mach นะฮะ Mach 4ราคา 5,490 บาทสามารถซื้อได้ทุกช่องทางนะครับ แฟนเพจลด 10% นะแฟนเพจลด 10% นะครับ สมาชิกและแฟนเพจนะครับลด 10% เรามีขายทุกช่องทางเลยผ่อนชำระก็ได้นะครับ 5,490 บาทผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือนนะครับเว็บไซต์ BananaRun Lazada BananaRun Shopee BananaRun นะผ่อนชำระได้นะครับบัตรแบงค์เพียบเลยนะครับเนาะ แล้วก็หมดยังวะช่องทางรองเท้าหน้าร้านหน้าร้านอยู่สวนลุมนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับทุกไซส์นะครับอยู่ที่สาขาสวนลุม นะเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะ รองเท้าอยู่ที่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับอยู่ที่สาขาเดียวเท่านั้น มาดูนะครับอีกนิดเดียว ว่ามัน ละม้ายคล้ายแฝดกันขนาดไหนนะครับนะดูผ่านๆเผินๆนะฮะหน้าตาเหมือนกันเลยนะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวนะครับที่เราได้ฟังคอมเมนต์มานะครับมันทำให้เราวิ่งช้าไม่ได้นะครับ นะน่าเสียดายนะครับมันทำให้เราวิ่งช้าไม่ได้ เท่านั้นนะข้อเสียของมันนะน่าสนใจมากๆนะครับนี่พูดย้ำหลายรอบมากนะครับนะว่า ลืมไปอีกนิดนึง ไซส์ นะครับไซส์ผมใส่ Carbon X นี่อันล่างนี้คือเบอร์11 US นะครับ อันล่างคือเบอร์11Carbon X คือเบอร์11นะครับ Carbon X 2นะครับเบอร์11 US นะครับ Mach ผมลองใส่11แล้ว ผมว่าบีบ กลางเท้านะครับผมว่าบีบกลางเท้านะ บีบกลางเท้าแนะนำให้บวกสักครึ่งไซส์นะครับความยาวได้อยู่แต่ว่ากลางเท้าบีบนะครับผมใส่ Carbon X 2ไซส์11 Rocket X 2ก็Rocket X มีอันเดียว ก็ไซส์11นะครับ US Mach คิดว่าบวกนะครับเนื่องจากทำไมถึงบวกนะครับ กลางเท้าบีบแล้วก็ upper หนากว่า upper หนากว่านะเนี่ยถ้าเห็นจากนี้ก็น่าจะรู้ได้นะครับว่าเนี่ยมันหนากว่านะครับนะตัว Carbon X เนี่ยมันจะเป็นชั้นเดียวนะครับ นะมันจะ คือ character ของ Mach ยังเหมือนกันนะครับ3 4คือบีบนะครับกลางเท้านะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยอัปเกรดใหม่หมดอัปเกรดแบบดีขึ้นเลยดีขึ้นเลยดีขึ้นมากเลยนะครับ เนาะ เหลืออะไรครับ คอนเซปต์แล้วฮะ Trainer to fly every day นะครับ Trainer to fly everyday นะครับไม่ใช่ Trainer สิ Train to fly โอ้ ฝึกเพื่อที่จะบินนะฮะ คุ้มนะครับใส่ทุกวันนะ ได้อ่านรีวิวหลายๆเจ้านะครับนะตัวนี้เป็นตัวที่ character ตรงกลางนะใช้คำว่าไง character ตรงกลางนะ ซึ่งยังไม่มีตัวไหนที่แบบ ที่เป็นประมาณเนี้ย ทั้งหมดแบบที่โดดเด่นขึ้นมานะ โอเคไปลองนะครับอ่ะ ทุกช่องทางนะครับใครสนใจสั่งซื้อ อะไรก็แล้วแต่ ทักมานะครับทาง Facebook นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปช่องทางที่คุณคุ้มค่าที่สุดนะครับผมจะพาไปหาที่ที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้านะครับ แถมครับ จบ Mach 4นะครับ Mach 4 Mach 4 Mach 3 Mach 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 นะครับพอแล้วนะฮะ แถมครับปลอนะครับเรามีสีใหม่ของ Clifton 7นี่สีนี้นะครับไม่ใช่สีโทฟุนะครับไม่ใช่สีโทฟุนะครับย้ำก่อนนะครับไม่ใช่สีโทฟุผมไม่มีสีโทฟุมาเทียบแล้วแต่ไม่ใช่นะครับไม่เหมือนเดิมนะครับ สีนี้มันจะเรียกไงนะ สว่างกว่าใช่ไหมเนาะสว่างกว่านะ มันจีสว่างกว่านะครับ แต่มันคล้ายกันมากมันจะไม่มีดิ้นทองนะครับปกติแล้วตัวโทฟุมันจะมีดิ้นทองอยู่นะฮะ โทฟุมันจะมีดิ้นทอง อยู่หน่อยๆนะฮะ ตัวนี้ไม่มีนะฮะตัวนี้ไม่มี นะครับ แสงมันจ้ามากนะครับสำหรับของ ตัวนี้เนื่องจากมันขาวๆนะขาวจั๊วะ ไอ้นี่มาแล้วมาแล้ว นี่คือ Clifton นะครับสีใหม่นะครับสีใหม่ Clifton 7สีใหม่นะครับ ไม่ใช่โทฟุนะย้ำนะครับไม่ใช่โทฟุไม่ใช่โทฟุนะครับ นะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับนอกจากสี นะครับ นะ โอเคเนาะอ่ะอีกตัวหนึ่งครับแถม ลินคอน2นี่มาด้วยกันเลยครับ Yellow Pack นะครับ Yellow Pack เนาะ Yellow Pack Yellow Pack นะครับ ใครที่เป็นแฟนลินคอนนะครับลินคอนมีแฟนแบบเหนียวแน่นหลายคนมากนะครับ ส่วนมากเลยจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะฮะลินคอนนะคนที่ซื้อก็จะติดใจเรื่องความเบา เบาเบานะครับเบามากเลยนะฮะ เบาเหลือเกิน เนอะนะครับลินคอน2ครับสีใหม่ ครับมาคู่กันเลยกับ Mark 4นะครับ นี่ดูพื้นดูพื้นซะก่อนดูพื้นซะก่อนนี่ เนียนเลย นะครับ โอเคครับ แล้วเรามาพบกันนะครับที่สาขาสวนลุมนะครับหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับทักแชทมาทุกช่องทางนะครับเว็บไซต์ Shopee Lazada Line Facebook นะครับทั้งนาฬิการองเท้าหูฟังมีหมดเลยครับตอนนี้ไซส์ครบอยู่นะครับเนื่องจากขายวันแรกนะครับแล้วก็ คิดว่าคงจะร่อยหรอภายใน
ขอราคาอีกรอบหนึ่งครับ
ไม่กี่นะครับไม่กี่ ชั่วโมงนี้นะครับ ราคาย้ำราคาสุดท้ายนะครับ5ตัว Clifton กับ Lincoln 4,990 นะครับ 4,990 เหมือนเดิม ส่วน Mach 4 5,490 บาทนะ 5,490 บาท Carbon X2 6,490 บาทซึ่งเรา เหลือน้อยมากนะครับน่าจะประมาณไซส์ละคู่นะครับ เรื่องจริงนะฮะ ไซส์ละคู่ประมาณนี้อ้าว Mach 4นะครับมาทดลอง กันได้นะครับที่สาขาสวนลุมนะครับแล้วก็เดี๋ยววันสองวันนี้นะครับคิดว่าจะมี ASICS นะครับรุ่นใหม่ ไม่ใช่รุ่นใหม่สิรุ่นเดิมสีใหม่นะครับรุ่นเดิมสีใหม่มานะครับเป็นสีที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ เราค่อยมาพบกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันนะครับว่า สีใหม่เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับมัน landing มาถึงร้าน BananaRun แล้วครับเอามาโฉบมาหน่อย มาไหม โฉบมายัง ในนั้นเขามายัง เขาน่าจะกดจากข้างล่างเลยฮะ สักครู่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 ครับ เขาจะฉายแล้วนะฮะเขาจะฉายแล้ว มาไหมมาไหมเดี๋ยวเราพบกับ สีใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราพบกับสีใหม่ล่าสุดนะฮะ สักครู่สักครู่นะครับใครมีคำถามอะไรตอนนี้ สามารถ ถามมาได้เลยนะฮะนี่อยู่ในกล้องแล้วป่ะเนี่ยไม่ใช่ว่า เอ้ยสีผู้ชายกับสีผู้หญิงไม่เหมือนกันด้วยอ่ะ มาไหม ปึ๊บไปครับ ไปครับ ยังผมยังไม่ไป โอเคมาแล้วฟ้าสีใหม่ครับดูแต่ตามืออย่าต้องดูแป๊บเดียวพอครับดูแป๊บเดียวพอเดี๋ยวมาเจอกันครับวันสองวันนี้นะครับนะพร้อมจำหน่ายภายในเร็วๆนี้ครับภายในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ รุ่นที่ ยอดนิยมสุดๆของ ASICS ในเวลานี้นะครับนะ มาตำกันได้ครับที่ร้าน BananaRun ครับโอเคครับตัดกลับมาครับหาผมหน่อยส้มๆปึ๊บ ตัดมาหาผมแล้วใช่ไหม โอเคครับวันนี้นะครับทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับที่สละเวลา หลังหวยออก มาพบกับผมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ